หรอกฉันจะนอนก่อน วันนี้ไม่มีรูปเลยนะ วันนี้ไม่มีรูปเลย ไม่มีรูปลงเลยนะวันนี้ เอาน้องแมวแล้วกันเนาะ เอาน้องแมวแล้วกัน น้องแมว น้องแมวนอนบนเสื้อผ้า บ่าวแอ้สวัสดีครับ เอาน้องแมวเนาะแต่คุยอยู่ คุยอยู่จ้ะคุยอยู่ คืนนี้นอนไว ใครนอนไว เรายังไม่นอนนะเธอ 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 แค่หารูปไว้ หารูปไว้เฉยๆ หารูปไว้ว่าจะเอารูปไหนนะ หารูปไว้เฉย หารูปไว้เฉยๆ เอารูปนี้แล้วกันเนี่ย เอารูปนี้แล้วกัน เพื่อนแท้ไหนละเพื่อนแท้เธอ ตาคมตาคม ไปละบอตาคมไปละบอไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย หลับเพื่อนแท้หลับ เพื่อนแท้บอกว่า ทานขนมแก้คัน <laughs> ทานขนมแก้คันเลยหลับ หลับอย่างเดียว หลับอย่างเดียว ตาคมตาคมไปละบอ ยังไม่นอนแค่กลับกล้อง กลับกล้องพาไปเก็บพริกกับมะเขือ กลับกล้องไว้เดี๋ยวขยับขยายก่อน แพรวาซื้อผักเสี้ยน แพรวาซื้อผักเสี้ยนมาเหรอหรือดองเอง ที่ว่ากินข้าวกับผักเสี้ยนดองน่ะ ดองเองหรือซื้อเข้ามา พี่นงขอตัวก่อนนะครับผมโอเคค่ะพี่ชนบทไม่เป็นไรจ้ะ กลับไปเลยกลับไปบ้านเมียเลยจ้ากลับไปบ้านเมีย กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อน บ๊ายบายค่ะพี่นิคมพี่ชนบท กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อนเดี๋ยวไปหานะพี่ เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหาจ้ะไปตอบคอมเมนต์เพื่อนเลยจ้ะไปตอบคอมเมนต์เพื่อน เพื่อนเข้ามาเยอะแยะไปตอบคอมเมนต์เพื่อนเลย เดี๋ยวนงคานก็จะนอนแล้วเพราะว่าเด็กง่วง เด็กอ้วนมันง่วงแล้ว เด็กอ้วนง่วง ดองเองอ๋อดองเองเหรอ แมวกินข้าวอิ่มสบายใจแล้ว ดองเองดองเอง แซ่บแซ่บ ทำแบบไหนล่ะ ขยำแบบไหนดองอะ พี่นงอะของชอบเลยผักเสี้ยนดอง กินไม่ได้ ยังกินของดองไม่ได้